หกระเบียบวาระด้วยกัน ระเบียบวาระแรกไปรับนโยบายจากกระทรวงมหาดไทยมาก็ คุยเรื่องนี้เยอะนะครับท่าน ท่านปลัดกระทรวง แล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของ การจัดการสิ่งปฏิกูลแล้วก็มูลฝอยนะครับให้ขยะเปียก ลดโลกร้อนนะครับแล้วทำถังขยะเปียกด้วย แล้วก็บทของผู้นำ ท่านผู้นำทั้งหลายก็ จำกัดกำจัดขยะมูลฝอยในพื้นที่ของเราโดยเฉพาะบ้านเรือนทุกๆหลังไม่มีใช่ไหม ไม่มีเป็นครั้งแรกและเป็นวาระที่สามครับเรื่องเสนอ ที่ประชุมเพื่อทราบมีใครใครเอ่ย
กราบเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัด คณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพรักทุกท่านครับระเบียบวาระซึ่ง ในเรื่องนี้นะครับมีหน่วยงานที่จะนำเสนอข้อมูลนะครับมีสองหน่วยนะครับ หน่วยงานแรกที่จะนำเสนอครับ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเชิญ
เอ็ดครับ ในส่วนของการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะมูลฝอยเพราะว่าปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับในปีงบประมาณพศสองพันหกสิบห้ามีจำนวน สามแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ตันครับก็คือหกหนึ่งตันครับแล้วก็มีการนำกลับไปใช้ประโยชน์จำนวน สองแสนสองหมื่นสองร้อยสิบแปดจุด หกสิบสี่จุดสองศูนย์ ตันครับ เมื่อคิดเป็น ขยะแยกประเภทออกมาแล้วจะพบว่า หกสิบสาม ตัน แล้วก็ขยะอินทรีย์ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง ตัน เป็นขยะรีไซเคิลขยะติดเชื้อที่เกิดขึ้นในพื้นที่อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ตันครับ นำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะกรรมการที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ในส่วนความรับผิดชอบของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มี แปดสิบตันต่อวันนะครับ คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดเจ็ดห้า แล้วก็มีวิธีการกำจัด อย่างถูกต้องนะครับ เอ็ดนะครับจำนวน หนึ่งร้อย ตันต่อวัน อีกแบบหนึ่งก็คือ ปริมาณ ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ ตันต่อวัน โดยมี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมอยู่จำนวน แปด แห่ง การนำกลับมาใช้ประโยชน์ ก็มี ดำเนินการโดยการจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ นะครับ ครัวเรือนคัดแยกขยะนำกลับมาใช้ได้ใหม่ แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ เรียนให้ที่ประชุมรับทราบครับผม
ของทั้ง ในส่วนของ ท้องถิ่นแล้วก็ส่วนของสสจเนี่ย ก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกันตรงที่ว่าขยะรีไซเคิลนี่เป็นปริมาณที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเอามา ทำกรรมวิธีเพื่อผลิตเป็นปุ๋ยเป็นอะไรเนี่ยในในส่วนนี้นะครับจะมีปริมาณเนื้อขยะที่จะต้องกำจัด น่าจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ ฟังดูจากที่พูดเมื่อกี้ก็คือผลการดำเนินงาน จัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดนะครับในปี ที่ผ่านมาก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า